มาครับ วันนี้จะชั่งน้ำหนักให้ดูว่าลูกหัวทองแดงกับลูกหัวพลาสติก น้ำหนักมันจะห่างกันมากน้อยแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะชั่งเป็นกรัมนะครับ ดูมาตรวัดเลย ตัว G นะ กรัมนะ โอเค เดี๋ยวลองหัวทองแดงกันก่อนเลยนะครับผม ยกเลย
เอาใหม่ 11 กรัมนะคะ
หัวทองแดงอยู่ที่ 11 กรัมนะครับผม
นะคะ 11 กรัม
ลองหัวพลาสติกดูบ้างครับ
หัวพลาสติกทีนี้ 9 หรือ 10
หัวพลาสติกจะอยู่ที่ 10 กรัมนะครับ ห่างกันแค่กรัมเดียว
ห่างกันแค่กรัมเดียว
ลูกดอกยิงปลา 8 มิลรุ่นถนอมลำกล้องกับรุ่นหัวทองแดง ถนอมลำกล้องเหมือนกันนะครับผม ตัวนี้ไม่บาดลำนะ
อันนี้ล่ะ
อันนี้มันเป็นความยาวของ 16 เซนนะ
อ๋อ
มันเทียบกับ 13 เซนไม่ได้เนาะ อันนี้ยังเพิ่งชั่งเนาะ
โอเค
โอเคครับ ถ้าใครสนใจก็สั่งซื้อกันเข้ามาได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางแชท หรือจะเป็นลิงก์ใต้คลิปของช่องหมานๆอีสานพาม่วนเนาะ โอเคครับ ขอบคุณ